พระพุทธศาสนานั้นอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ควบคู่ไปพร้อมกับวัฒนธรรมและประเพณีที่สอดคล้องไปกับหลักการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา เชื่อมโยงผู้คน ชุมชน และประวัติศาสตร์
วัดพระเชตุพนกับวิถีพุทธวิถีไทยนั้นควบคู่กันมาเป็นเวลาช้านาน ตั้งแต่บรรพบุรุษเราถือได้ว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาประจำชาติ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนากับวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นของคู่กัน
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ยังคงไว้ด้วยขนบธรรมเนียมและประเพณีที่สืบต่อมา เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ในทางพระพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและวิถีแบบไทย ความสวยงามที่เป็นมรดกของชาติไทย วิถีแห่งวัฒนธรรม การสืบทอด การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของชาวพุทธที่ได้ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันเป็นมรดกที่มีคุณค่าของไทย ศาสนานั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ เป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้ไม่รู้สึกอ้างว้าง เป็นพลังใจให้มนุษย์สามารถเผชิญชีวิตด้วยความกล้าหาญ ไทยเบฟ ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน